สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องของเซียนหนุ่มอยู่ขณะนี้ตอนนี้นะคะ ค่ะมื้อนี้แอดก็จะเอาตัวเลขแนวทางของเซียนหนุ่มเซียนซุ่มเซียนจิระ เลขล็อกกิกอปอยเปตแล้วก็ของเจตาพารวยเนาะในคลิปนี้ก็จะมีอยู่หกแนวทางเนาะค่ะ ก่อนอื่นแอดก็ต้องกราบขอบพระคุณแทนเซียนหนุ่มหลายๆเนาะที่ที่เซียนเซียนให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ เอฟ ซี ของเซียนหนุ่มเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งกันเนาะคลิปที่อ่างวดที่ผ่านมาบ่ได้ลงคลิปให้เนาะค่ะอ่าลงแต่ภาพนิ่งแล้วก็ลงในคลิปสั้นคลิป short เนาะบ่ได้อัดคลิปลงในคลิปยาวก็ต้องขออภัยหลายๆ ถ้าผู้ใดบ่เห็นบ่บ่ได้ตามเนาะก็ก็สิพยายามลงในโพสต์ภาพนิ่งแล้วก็อ่า short เนาะค่ะ ในคลิป short เพราะว่าเวลาโดยเวลาลงบ่ทันเนาะก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ของเซียนหนุ่มหลายๆอ่าเหมือนเดิมเนาะค่ะเลขทุกตัวถ้าบ่เข้าบ่ปังแอดก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าสำหรับตัวเลขแนวทางในคืนนี้ก็เป็นของเซียนหนุ่มอ่าเกริ่นไปแล้วแล้วเนาะค่ะเซียนหนุ่มเซียนซุ่มเซียนจิระเลขล็อกกิกอ่าเจตาพารวยแล้วก็อปอยเปตเนาะอ่าบ่เป็นการเสียเวลาเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของอ่าทั้งหกเซียนกันแบบต่อเนื่องต่องวดกันเลยเนาะค่ะ ไปเบิ่งของเซียนหนุ่มกันก่อนเนาะของเพิ่นเลขเพิ่นเข้าเนาะค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจกับแนวทาง แล้วก็บ่รู้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับยังติดตามต่อเนื่องกันต่องวดบ่รักเดียวใจเดียวกันบ่เนาะเพราะว่าของเพิ่นก็สองตัวเพิ่นก็ห่างหายไปโดนเนาะในเดือนนี้ทั้งเดือนเนาะเมื่อกี้สิสรุปให้ฟัง ในเดือนนี้ทั้งเดือนเนาะค่ะ เดือนนี้เดือนมิถุนายนเนาะค่ะ ของเซียนหนุ่มก็หลุดไปแบบบ่เข้าเนาะมีอยู่สี่งวดเนาะค่ะที่หลุดแบบไม่เข้าเลย แล้วก็มาเข้าตัววิ่งตัวรูดเข้าไปแปดงวด แล้วก็สองตัวนะคะสองตัวจับคู่เน้นๆเจาะๆก็คืองวดนี้พร้อมเนาะเข้าไปสองงวดค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางสองตัวที่เข้าเนาะแล้วก็สายวิ่งสายรูดเข้าไปแปดงวด แล้วก็หลุดไปอ่าสี่งวดเนาะถือว่าก็ยังถือว่าหลุดหน่อยอยู่เนาะสำหรับแนวทางของเซียนหนุ่มอ่าดีใจส่งท้ายส่งท้ายของเดือนเนาะค่ะของเซียนหนุ่มอ่ะจะเว้าโดนเว้ายาวไปแน่กะต้องขออภัยเด้ออ่ะเข้าเนื้อกันเลยเนาะบัดทีนี้เข้ามาเข้าเนื้อเนื้อกันน้ำบ่ต้องโดน <laughs> เอฟ ซี จะได้ตามต่อตามติดเนาะเพราะว่าเลขเพิ่นเขากะต้องให้เครดิตเพิ่นแหน่จักหน่อยนะคะให้เครดิตกับทุกเซียนที่ตัวเลขแนวทางเขา แล้วก็แล้วที่ก็คิดว่าเซียนเซียนทุกคนก็สิดีใจคือกันเนาะคันเลขเจ้าของเขาแม่นบ่ค่ะ มีกำลังวังชาได้สู้ต่อ เนาะแนวทางเขาอ่ะต่องวดค่ะต่องวดของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มกับลาวพัฒนาต่องวดวันที่สามสิบอ่าสามสิบมิถุนายนเนาะวันจันทร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็เอาไว้รุ่นกันไว้พิจารณากันว่าสิไปแนวทางใดมักของเซียนใดเนาะรัฐบาลไทยเรากิก็ลงให้แล้วลงให้กันหมดแล้วเนาะเหลือลาวพัฒนาก็สู้ต่อกันต่องวดวิ่งรูดของเซียนหนุ่มนะคะเด่นที่เก้าค่ะเด่นที่เก้ารองแปดสองตัวมีแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเน้นที่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งแล้วก็แปดสองเนาะค่ะตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวสามหางเลขเบิ้ลเพิ่นก็ติดแปดแปดกับเก้าเก้าไว้เนาะค่ะเป็นเลขเด่นเพิ่นสามตัวสามหางมีศูนย์แปดเก้าแปดแปดเก้าเก้าแปดสองเน้นที่ศูนย์แปดเก้ากับเก้าแปดสองค่ะสำหรับเลขสามตัวของเซียนหนุ่มเนาะเอาแคปหน้าจอข่าวตรงๆตังตังปังปังปิดท้ายของเดือนเนาะเอามาเบิ่งสิ้นเดือนสุดสัปดาห์นี้สิเป็นจังใดแน่กับวันจันทร์นี้เนาะวันที่สามสิบเด่นที่เก้าสองตัวเน้นที่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งแปดสองสามตัวเน้นที่ศูนย์แปดเก้ากับเก้าแปดสองเนาะค่ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะเอาแคปหน้าจอไปต่อกับเซียนหนุ่มจัดไปค่ะยังมีเวลาอีกสองวันอยู่เนาะสองถึงสามวันเพราะว่าวันจันทร์จังลาวพัฒนาออกนะคะมาต่อของล็อกกิ๊กเนาะค่ะของแอดเสียดายอีกแล้วค่ะจะแม่นเสียดายแฮงไปบ่ฮอดคันหกครั้งค่ะสิไปถึงอยู่เนาะแต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังเอาให้หน่อยก็มันก็มีพลาดมีเข้ามีหลุดเนาะแต่ว่าก็อยากให้ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่ได้มันมานิ่งๆกับล็อกกิ๊กนะคะเขาแต่ตัวเด่นเนาะค่ะเขาแต่ตัวรูดตัววิ่งตัวรูดตัวเด่นจับคู่ไปบ่ฮอดเนาะสำหรับสี่หกออกสี่เจ็ดเน้นๆเจาะๆสิว่าสี่หกก็แน่บ่เนาะเว้าก็เว้าไปก็กลับหัวกลับหาง <laughs> เลขบ่เข้าก็มีสะดุดแหน่จักหน่อยอ่ะลักกี้ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี สำหรับคนที่ติดตามอยากได้สองตัวและสามตัวเนาะต้องขออภัยหลายๆอ่ะมาเบิ่งแนวทางประวัติของล็อกกิ๊กเบิ่งแน่เนาะว่าอ่ะตลอดทั้งเดือนนี้เนาะค่ะของแอดก็หลุดไปสามงวดเนาะที่ไม่เข้าเลยที่ไม่เข้าตัววิ่งตัวรูดสองตัวสามตัวไม่ผ่านเลยเนาะหลุดไปสามงวดตัววิ่งตัวรูดเข้าไปที่เก้างวดค่ะตัววิ่งตัวรูดตัวเด่นเข้าไปที่เก้างวดแล้วก็เลขสองตัวเข้าที่สองงวดเนาะเข้าหน่อยแน่เพราะว่าสองตัวเขาแค่ก็มีเลขเบิ้ลเนาะที่มันเข้าไปเจ็ดเจ็ดงวดนั้นสายวิ่งรูดอ่าเด่นมากเก้างวดเนาะค่ะหลุดไปสาม ไปต่อไปใหม่เนาะ ไปต่อไปใหม่กับตัวเลขแนวทางของล็อกกิ๊ก อ่าผู้ใดชอบมักบ่ค่ะเจ็ดกับเก้ามา งวดนี้ เด่นที่เจ็ดกับเก้าค่ะ เด่นที่เจ็ดกับเก้า สายวิ่งสายรูด สองตัวมีเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เน้นที่เจ็ดเก้ากับเก้าศูนย์ค่ะอ่างวดนี้สิดึงเลขกอดข้อกันลงมาเนาะ มันจะเข้าจะปังจะมานจะหิ่งบ่ สำหรับเจ็ดเก้าและเก้าศูนย์เนาะค่ะเลขตัวเน้นตัวเจาะเบิ้ลเจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้า สามตัวสองหางเนาะค่ะเก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดศูนย์ตัวเน้นเนาะค่ะสำหรับเลขสามตัว มีผู้ใดชอบผู้ใดมักคอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะ คอมเมนต์ ให้ความ ให้แนวทางดีๆกันได้เนาะ เหมือนที่ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาเด่นเด่นหลัก หน่วยหลักนี่หลักนี่เนาะกราบขอบพระคุณหลายๆที่ให้แนวทางเลขเด่นเลขสิบหลักสิบหลักหน่วยเนาะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์กันใต้คลิปได้เนาะ อันล็อกกี้กระเด่นที่เจ็ดกับเก้านะคะย้ำให้อีกครั้ง สองตัวเน้นที่เจ็ดเก้ากับเก้าศูนย์สามตัวเน้นที่เก้าเจ็ดศูนย์แคปหน้าจอไปต่อ กับลาวพัฒนาเนาะไปต่อค่ะของเซียนซุ้ม ต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าอยู่ต้องขออภัยหลายๆเลขเด่นกับบ่เข้าเนาะงวดนี้ เลขเด่นสองตัวเน้นไม่ผ่านไม่เข้าเนาะต้องขออภัย เอฟ ซี หลายๆว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ก็ไปต่อตามใหม่เหมือนเดิมนะคะเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม ต่องวดของเซียนซุ้มค่ะ อ่าเบิ่งประวัติของเซียนซุ้มจักหน่อยเนาะเดี๋ยว ตลอดทั้งเดือนเนาะค่ะของเซียนซุ้มหลุดไปห้างวดเนาะสำหรับเลขที่บ่เข้าเลยห้างวดแล้วก็เลขวิ่งเลขรูดเลขเด่นเข้าไปที่เจ็ดงวดแล้วก็เลขสองตัวเข้าไปที่สามงวดเนาะค่ะสำหรับของเซียนซุ้มประวัติเพิ่น งวดนี้นะคะวิ่งรูดเด่นที่หกกับเจ็ดของเซียนซุ้ม สองตัว มีหกเจ็ดหกแปดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเน้นที่หกเจ็ด เจ็ดเก้าค่ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ เลขสองตัวสองหางเบิ้ลหกหกกับเจ็ดเจ็ดสามตัว สามหางมีหกเจ็ดแปดหกเจ็ดเก้าหกเจ็ดหกเน้นที่หกเจ็ดเก้าค่ะสำหรับเลขสามตัวของเซียนซุ้ม เด่นที่หกกับเจ็ด เด่นที่หกกับเจ็ดสองตัวเน้นที่หกเจ็ดกับเก้าเจ็ดกับเจ็ดเก้าค่ะ สามตัวเน้นที่หกเจ็ดเก้า ไปต่อกับเซียนจีราเนาะ เซียนจิระกะหลุดไปเพิ่นก็ว่าฝากกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับ บ่เป็นหยังเนาะค่ะไปใหม่ไปต่องวดที่แล้วของเพิ่นก็เลขกอดคอกันมาเนาะค่ะ สำหรับประวัติของเซียนจิระเนาะ ตลอดทั้งเดือนสิบสองงวดนี้หลุดไปสี่ค่ะสำหรับเลขบ่เข้า เลขบ่เข้าเลยเนาะมีสี่งวดแล้วก็ เลขวิ่งเลขรูดเลขเด่นของเพิ่นเข้าไปที่แปดงวดเนาะค่ะแล้วก็สองตัวสองตัวนี้เข้าไปสองงวด เนาะ ก็ถือว่าเดินดีอยู่นะคะ หลุดไปสี่ ไปต่อค่ะไปต่อกับลาวพัฒนาวันจันทร์เนาะ สำหรับวิ่งรูดตัวเด่นของเซียนจิระเนาะเด่นที่ห้ารองที่หก สองตัวมีแปดห้าเก้าห้าแปดหกเก้าหกเน้นที่แปดห้ากับเก้าห้าค่ะสำหรับ เลขตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวสองหางเนาะเบิ้ลห้าห้ากับหกหก สามตัวสามหางมีห้าหก ห้า หกห้าแปดหกห้าเก้าเน้นที่หกห้าแปดค่ะเลขสามตัวหนึ่งหางเนาะที่เน้นที่เจาะให้ของเซียนจิระ เด่นที่ห้า สองตัวเน้นที่แปดห้ากับเก้าห้าค่ะสามตัวเน้นที่ หกเจ็ดเอ่อหกห้าแปดเนาะหกห้าแปดกับตัวเน้นตัวเจาะของเซียนจิระ มาต่อของเจตาพารวยนะคะกับแนวทางลาวพัฒนาของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาของเจตารุดไปเนาะต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับสำหรับของเจตาพารวย ให้สี่ให้สามเจ็ดเนาะค่ะรุดไปหนึ่งแต้มสำหรับแนวทาง ของเจตาออก อ่าลาวพัฒนาออกไปที่สี่เจ็ดล่างเนาะสี่เจ็ดล่างแต่เพิ่นให้มาสามเจ็ดเสียดายเนาะค่ะ หลุดไปแค่หนึ่งแต้มไปต่อไปต่อไปต่องวดค่ะ ไปต่องวดไม่รอช้า บ่รอช้าเนาะกับเจตาพารวยลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นที่เก้ากับห้าค่ะสองตัวมีเก้าห้าเก้าแปด ห้าแปดห้าหนึ่งเน้นที่เก้าห้ากับห้าหนึ่งค่ะสำหรับเลขสองตัวสองหางของ อ่าเจตาพารวยเนาะ เลขเบิ้ลเก้าเก้ากับมาห้าสามตัวสามหางมีเก้าห้าแปดเก้าหนึ่งห้าเก้าเก้าห้าเน้นที่เก้าเก้าห้าค่ะสำหรับของเจตาพารวย แคปหน้าจอ ผู้ใดที่ชอบผู้ใดที่มักแนวทางอ่าเป็น เอฟ ซี หรือเพิ่งติดตามกะ ฝากไว้พิจารณากันอีกหนึ่ง แนวทางเนาะมาต่อของอปอยเปต ของอปอยเปตกะเข้าที่ตัวเด่นเนาะค่ะเข้าที่ตัวเด่นอ่าถือว่าถือว่ายังเดินดีเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดสายเด่น สองตัวมาตัวเพราะว่างวดที่แล้วของเพิ่นให้มาแค่เม็ดเดียว เม็ดเดียวเข้าเน้นๆสำหรับตัวเด่นเนาะแต่ว่าเลขจับคู่ก็อาจจะไปบ่ฮอดไปบ่ถึงเนาะกับแนวทางของอปอยเปต ไปต่อค่ะ ต่องวดกับลาวพัฒนาวันจันทร์ที่สามสิบ เด่นที่ห้ารองที่หกค่ะสำหรับเลขวิ่งเลขรูดของอไปเป็ด สองตัวมีหกห้าหนึ่งห้าเก้าห้าสามห้า เน้นที่หนึ่งห้ากับสามห้าค่ะสำหรับเลขสองตัวสองหาง สามตัวมีหกหนึ่งห้ากับหกสามห้าเนาะค่ะสำหรับแนวทางของ สามเลขสามตัวสองหางเนาะของอปอยเปต เด่นที่ห้าสองตัวเน้นที่หาหนึ่งอ่าหนึ่งห้ากับสามห้าเนาะค่ะ แคปหน้าจอใครจะไปต่อกับอปอยเปต มักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากทุกๆเซียนแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับที่ยังเข้ามาเบิ่งกันเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ